ร่างกายของผู้ชายถูกยืดออกไปยาวถึง 40 เมตรแม้จะใช้พลังทั้งหมดก็สามารถขยับได้เพียงไม่กี่นิ้ว
男人身体被拉伸至40 米长，全力之下也仅能勉强动几根手指。
การแผ่ขยายพลังงานจากดาวเคราะห์ต่างมิติครั้งนี้
这场异星球能量辐射，
อีก3 คนก็ได้ตื่นรู้พลังเหนือธรรมชาติเช่นกัน
另外三人同样觉醒了超能力，
ชายผู้มีเปลวไฟร้อนแรงลุกโชนทั่วร่าง
周身燃起炙热火焰的火人，
ผิวกายมีอุณหภูมิสูงระดับพายุสุริยะ
其表演着太阳风暴级的高温。
ส่วนผู้หญิงบนเตียงผ่าตัดกลับโปร่งใสอย่างรวดเร็ว
而手术台上的女人则快速透明化，片刻间已近乎完全隐形，
ในชั่วพริบตาเธอก็แทบจะล่องหนไปอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงร่องรอยของเธอบนผ้าปูเตียง
只剩床单残留着她的痕迹。
ในขณะนั้นเอง
就在这时，隔壁堆积的石堆中传来呼救声，
เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากกองหินที่อยู่ข้างๆ เห็นได้ชัดว่านี่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกัน
显然这同样是有生命的个体。
เมื่อมองย้อนกลับไปที่การเปลี่ยนแปลงประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา
反观几人身上发生的诡异变化，这究竟是上天的眷顾，还是噩梦的开始？
นี่คือพรจากสวรรค์หรือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายกันแน่ เรื่องราวต้องย้อนกลับไปในวัยเด็กของรีดผู้เป็นมิสเตอร์แฟนตาสติก
故事还要从神奇先生李德小时候说起。
ในวัยเด็กรีดเป็นอัจฉริยะที่หลงใหลในเรื่องการส่งผ่านทางพื้นที่
少年李德是个痴迷空间传送的怪才，
ความฝันของเขาตั้งแต่เด็ก
他从小的梦想就是打开通往其他维度的通道。
คือการเปิดช่องทางไปยังมิติอื่น ในวันนั้นระหว่างเรียนที่โรงเรียน
这天在学校上课时，老师让同学们轮流上台讨论未来。
ครูให้เพื่อนๆขึ้นไปพูดถึงอนาคตทีละคน รีดเพิ่งเริ่มพูดเขากล่าวว่าอยากเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เดินทางข้ามเวลา
李德刚开口就说要做历史上第一个穿越时空的人，
และบอกว่าเขาได้สร้างเครื่องรุ่นแรกแล้ว
还表示自己已经造出第一代机器。
เขาเชื่อมั่นว่ามนุษย์สามารถสร้างสะพานควอนตัมเพื่อทำลายกำแพงมิติและไปยังโลกอีกใบ
他坚信人类可以通过搭建量子桥，打破维度壁垒，抵达另一个世界。
เมื่อคำพูดนี้หลุดออกมา
此话一出，教室里的嘲笑声瞬间炸开了锅。
เสียงหัวเราะเยาะในห้องเรียนก็ระเบิดขึ้นทันทีเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะสร้างเครื่องแบบนั้นได้
显然没人相信他能造出那种机器，就连老师都忍不住嘲笑，还让他回去再做份报告，明天重新上台。
แม้แต่ครูก็อดหัวเราะเยาะไม่ได้ และบอกให้เขากลับไปทำรายงานใหม่แล้ว มานำเสนออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เบนเพื่อนสนิทของรีดเป็นเด็กผู้ชายที่มีนิสัยซื่อๆ
彼得的好友本是个性格憨厚的男孩，也是唯一愿意陪着李德发疯的人。
และเป็นคนเดียวที่ยอมอยู่ข้างรีดในความบ้าคลั่งของเขา หลังเลิกเรียนในตอนเย็น
晚上放学之后，彼得悄悄溜进本家的废物回收站，捡了个别人不用的这种乐器，然后偷偷把它运回了自己家车库。
รีดแอบย่องเข้าไปในสถานีรีไซเคิลของบ้านเบน เขาเก็บตัวปรับกระแสไฟฟ้าที่ไม่มีใครใช้ แล้วแอบนำมันกลับไปที่โรงรถของบ้านตัวเอง ที่นี่คือฐานวิจัยลับของรีด
这里就是彼得的秘密研究基地，桌上摆放着各种奇奇怪怪的仪器，
บนโต๊ะมีเครื่องมือแปลกๆวางอยู่มากมาย ทั้งหมดนี้รีดประกอบขึ้นมาจากเศษวัสดุทีละชิ้น
都是彼得用废品一点点拼凑起来的。
หลังจากปรับแต่งเล็กน้อยเขาเปิดคอมพิวเตอร์
一番操作后，他打开电脑，桌上的传送装置随即开始摇晃起来。
อุปกรณ์ส่งผ่านบนโต๊ะเริ่มสั่นไหวทันที สิ่งเดียวที่เขาอธิษฐานตอนนี้คือขออย่าให้มันระเบิด
他现在唯一祈祷的就是千万别爆炸。
ใครจะคิดว่าในวินาทีที่กดปุ่มเริ่มทำงาน
谁料启动键按下的瞬间，他客厅里的电视突然没了信号。
โทรทัศน์ในห้องนั่งเล่นข้างๆจู่ๆก็ไม่มีสัญญาณ ในขณะที่ทั้งสองคิดว่าครั้งนี้คงล้มเหลวอีกครั้ง
就在两人以为这次又以失败告终时，没想到一阵刺眼的强光过后，传送装置上的汽车模型竟然不见了，
ไม่คาดคิดว่าหลังจากแสงจ้าสว่างวาบ โมเดลรถยนต์บนอุปกรณ์ส่งผ่านกลับหายไปอย่างไม่น่าเชื่อ ถูกแทนที่ด้วยก้อนหินเล็ก
取而代之的是一些细小石块。
ๆแม้ว่าการทดลองจะทำให้ทั้งเมืองไฟดับแต่ครั้งนี้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน
这一操作导致整个小镇短暂停电，但这一次他们显然是成功了。
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนมาถึง
时光飞逝来到7 年之后，彼得和本两人已经成年，他们靠着从回收站捡来的各种废品，成功研制出第二代传送装置。
7 ปีต่อมา รีดและเบนเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกเขาใช้วัสดุเหลือใช้ที่เก็บมาจากสถานีรีไซเคิล สร้างอุปกรณ์การส่งผ่านรุ่นที่2 สำเร็จ
这天，两人带着自己捣鼓出来的发明，一起参加了学校举办的科技展活动。
วันนี้ทั้งสองนำสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เข้าร่วมงานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนจัดขึ้น ห้องจัดแสดงเต็มไปด้วยผู้คน
展厅里人头攒动，他们的作品刚亮相就引来不少目光。
ผลงานของพวกเขาเพิ่งเปิดตัวก็ได้รับความสนใจมากมาย รีดอดไม่ได้ที่จะอธิบายสิ่งประดิษฐ์ของเขาให้เหล่าอาจารย์ฟัง
李德忍不住向教授们介绍自己的发明。
มันสามารถส่งผ่านวัตถุระหว่างสองสถานที่ได้ โดยการปรับความถี่ของวัตถุ นี่คือประตูการส่งผ่าน หลังจากพูดจบรีดก็หันไปหาน้องๆที่อยู่ข้างๆยืมโมเดลเครื่องบินมาเพื่อสาธิตฟังก์ชันการส่งผ่านทางพื้นที่
说完，李德就跟旁边的小朋友借了个飞机模型，当场演示传送功能。
เมื่อเบนกดปุ่มเริ่มต้นบนอุปกรณ์
随着本按下装置上的启动键，传送门里的飞机模型果然消失。与7 年前第一代不同的是，
โมเดลเครื่องบินในประตูส่งผ่านหายไปจริงๆ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นแรกเมื่อ 7 ปีก่อนคือ อุปกรณ์ที่ได้รับการอัปเกรดสามารถส่งสิ่งของกลับมาได้แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ
升级后的装置可以将物品再传送回来。可让人没想到的是，飞机模型虽然顺利回来了，但传送时产生的巨大能量却让展厅里的篮球架当场爆炸。
แม้ว่าโมเดลเครื่องบินจะกลับมาได้สำเร็จแต่พลังงานมหาศาลที่เกิดขึ้นระหว่างการส่งผ่าน ทำให้โครงบาสเกตบอลในห้องจัดแสดงระเบิดทันที รีดหยิบโมเดลเครื่องบินที่เต็มไปด้วยดินขึ้นมา
彼得拿起满是泥土的飞机模
ถึงขั้นทำให้เขาต้องชดใช้ค่าเสียหายของแป้นบาสเกตบอลของโรงเรียน ขณะที่ทั้งสองกำลังเตรียมตัวจากไปด้วยความผิดหวัง แฟรงค์ผู้อำนวยการสถาบันบัคเตอร์เดินเข้ามา เขาถามด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ อุปกรณ์นี้สร้างเสร็จในโรงรถจริง ๆ หรือ ที่แท้ทีมของแฟรงก์ก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคพื้นฐานได้แล้ว และสามารถส่งวัตถุไปยังพื้นที่อีกมิติหนึ่งได้ แต่ยังไม่สามารถรักษาสนามการส่งผ่านให้คงที่ได้ ซึ่งหมายความว่าอุปกรณ์ของพวกเขายังคงอยู่ในเวอร์ชั่นที่รีดเคยวิจัยตอนอยู่ประถม ไม่สามารถเรียกคืนวัตถุที่ถูกส่งไปแล้วกลับมาได้ แต่สิ่งประดิษฐ์ของรีดในตอนนี้ สามารถแก้ปัญหาที่พวกเขาเผชิญอยู่ได้พอดี แฟรงค์จึงตัดสินใจรับรีดเข้าศึกษาโดยไม่ลังเล และสัญญาว่าจะมอบทรัพยากรการวิจัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้เขา ด้วยเหตุนี้รีดที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางใหม่ จึงกล่าวลาบ้านเกิด เขาพาเบนมาด้วยและเดินทางมาถึงสถาบันบัคเตอร์ เพื่อเข้าร่วมสถาบันวิจัยสะพานควอนตัมที่แฟรงค์เป็นผู้นำ ทั้งสองคนที่เพิ่งมาถึงเมืองใหญ่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เบนมองไปยังตึกสูงด้านนอก เขากล่าวว่าอนาคตของรีดจะต้องอยู่ที่นี่แน่นอน ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นบ้านของนายเลยนะเพื่อน ขณะที่รีดเดินเล่นอย่างไร้จุดหมายในทางเดิน เขาพบว่าบนผนังเต็มไปด้วยผลงานวิจัยของนักวิชาการ ในตอนนั้นเขายังไม่รู้เลยว่า เขาจะได้พบกับคนที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจากนั้นไม่นานเขาไปที่ห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือ และบังเอิญพบกับซูซานลูกสาวของแฟรงค์ซึ่งต่อมากลายเป็นผู้หญิงล่องหน แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนัก แต่ริกก็สัมผัสได้ว่าเธอเป็นคนที่เก่งมากเช่นกัน ความจริงที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ผู้ริเริ่มโครงการสะพานควอนตัมนี้ในตอนแรก ไม่ใช่ดรแฟรงค์ที่เชิญริดมาร่วมงาน แต่เป็นชายหนุ่มที่อายุไล่เลี่ยกับเขาชื่อวิก เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจมากกว่า 10 ปีให้กับโครงการนี้ แต่ต่อมาเขาก็ต้องออกจากโครงการเพราะเหตุการณ์บางอย่าง และก่อนจากไปเขายังเผาเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลทั้งหมด ผู้นำโครงการคิดว่าเขาควรถูกส่งเข้าคุก แต่แฟรงก์กลับเห็นคุณค่าในตัวอัจฉริยะคนนี้มาก และเชื่อว่าเขากับรีดจะประสบความสำเร็จในที่สุด อย่างไรก็ตามอัจฉริยะมักจะมีความหยิ่งในตัวเอง คืนวันนั้นแฟรงค์ได้ไปพบวิก เพื่อชวนเขากลับมาร่วมวิจัยสะพานควอนตัมกับรีด ยังบอกว่าวิกใช้เวลาห่างไกลจากโลกภายนอกในช่วงนี้ รีดได้ทำสิ่งที่เขาเคยทำไม่สำเร็จในอดีตเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิกแสดงสีหน้าดูถูกอย่างชัดเจน เขาบอกว่าต่อให้ยังไงเขาก็จะไม่กลับไปอีก เมื่อเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามตัดสินใจแน่วแน่แล้ว แฟรงค์จึงไม่พยายามรั้งเขาไว้อีกต่อไป หลังจากพูดจบเขาก็เดินจากวิกไป ไม่นานหลังจากนั้นรีดก็เข้าสู่ห้องทดลองอย่างเป็นทางการ ซูซานมองดูแบบแปลนที่เขาวาดและรู้สึกตกใจอย่างมาก สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน กลับเห็นว่าวิกกลับมาที่ห้องทดลองอีกครั้ง รีดเคยได้ยินเรื่องราวของบุคคลในตำนานคนนี้มานานแล้ว เขาไม่พูดอะไรสักคำและส่งแบบแปลนไปให้ทันที ใครจะคิดว่าในขณะที่วิกมองผ่านแบบแปลน เขากลับพูดด้วยสีหน้าดูถูกว่านี่เป็นแค่ผลงานขีดเขียนของเด็กประถม เมื่อเผชิญกับการทักทายที่รีดยกมือขึ้นส่งให้ เขาทำเป็นไม่เห็นอะไรเลย เพียงแค่ทักทายซูซานที่อยู่ข้างๆ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเด็กหนุ่มคนใหม่นี้ จริง ๆ แล้วจุดประสงค์เริ่มต้นของโครงการประตูควอนตัมคือการพัฒนาระบบพลังงานรูปแบบใหม่ เพื่อสกัดทรัพยากรใหม่จากมิติอื่น เพื่อบรรเทาปัญหาการใช้ทรัพยากรบนโลกอย่างเกินขีดจำกัด และเพราะอุดมการณ์ร่วมกันนี้เอง สุดท้ายด้วยการเกลี้ยกล่อมของแฟรงค์ วิกจึงตัดสินใจและทิ้งอคติที่มีต่อรีดและร่วมมือกับเขาเพื่อทำการวิจัยประตูควอนตัมให้สำเร็จ เพื่อฟื้นฟูความเสียหายที่มนุษย์ได้ก่อให้กับโลก ต่อไปพวกเขาต้องค้นหาข้อบกพร่องของการออกแบบ และทำการแก้ไข จากนั้นลองส่งผ่านสิ่งมีชีวิตออกไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการส่งมันกลับมาอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันบนถนนสายใหญ่ จอห์นลูกชายของแฟรงก์กำลังเตรียมตัวแข่งรถกับเพื่อนๆ แต่พอเริ่มต้นเขาก็ถูกกระเด็นออกไปไกลกว่า100 เมตร เมื่อเขาไล่ตามอีกฝ่ายจนทันอย่างยากลำบาก ขณะที่เขากำลังอวดความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจต่อทุกคน สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ไม่นานนักพ่อของเขาก็พาเขาออกจากโรงพยาบาล แฟรงค์ดูเหมือนจะผิดหวังในตัวเขา เพราะจอห์นฉลาดเหมือนกับซูซาน แต่เขากลับใช้ชีวิตไปกับการกินดื่ม และสนุกสนาน โดยไม่ทำอะไรที่มีสาระ เมื่อเผชิญกับคำสั่งสอนที่ไม่หยุดหย่อนของพ่อ จอห์นแค่อยากได้รถคันเก่าของเขาคืน เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาด้วยความทุ่มเท แฟรงค์ย่อมรู้ดีถึงความคิดในใจของลูกชาย เขาพูดทันทีว่าอยากได้รถคืน ต้องมาช่วยงานที่ห้องทดลองของโรงเรียน แล้วใช้ความพยายามของตัวเองเพื่อหาเงินคืน คืนนั้น จอห์นมาที่ห้องทดลองพร้อมกับพ่อของเขา ยังไม่ทันได้พูดคุยกับริก ริกก็ขอให้เขาช่วยเชื่อมชิ้นส่วนอุปกรณ์ สมาชิกคนอื่นในทีมก็ทำหน้าที่ของตัวเอง พวกเขาทำงานร่วมกันเหมือนฟันเฟืองที่แม่นยำ ในที่สุดหลังจากความพยายามทั้งวันทั้งคืน พวกเขาก็พัฒนาเครื่องต้นแบบของประตูควอนตัมสำเร็จ อีกด้านหนึ่งเบนกลับไปที่ลานรีไซเคิลบ้านเกิด เมื่อเขาเห็นภาพอุปกรณ์ที่รีดส่งมา เขารู้สึกดีใจแทนเพื่อนรักของเขาจากใจจริง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อฮาวินักลงทุนในโครงการได้ยินว่าการวิจัยประสบความสำเร็จ เขาก็นำผู้ถือหุ้นบางคนมาที่ห้องทดลองด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่นำลิงใส่เข้าไปในแคปซูลการส่งผ่าน เมื่อการนับถอยหลังเริ่มต้นสิ้นสุดลง แคปซูลการส่งผ่านทั้งหมดหายไปจากแท่นในพริบตา แม้ว่าหลังจากความสำเร็จจะมีช่วงเวลาที่สัญญาณหายไป แต่ภาพการตรวจสอบบนหน้าจอก็กลับมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาประหลาดใจที่พบว่าสถานที่ที่ลิงถูกส่งไป คล้ายกับโลกเมื่อกว่าพันล้านปีก่อน หลายสิ่งยังคงอยู่ในรูปแบบดั้งเดิมที่สุด แฟรงค์ถึงกับคิดว่าสถานที่แห่งนี้ สามารถอธิบายต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตและการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ได้ ไม่นานหลังจากนั้นแสงจ้าก็พุ่งเข้ามา ลิงที่ถูกส่งออกไปกลับมาสำเร็จอีกครั้ง และไม่มีความผิดปกติใดๆในสัญญาณชีพ ทุกคนในที่เกิดเหตุรู้สึกตะลึงกับผลลัพธ์ทางเทคโนโลยีนี้ สิ่งนี้เกินขอบเขตของโครงการวิจัยทั่วไปไปแล้ว มันส่งผลกระทบต่ออารยธรรมโลกและอนาคตของมนุษยชาติทั้งหมด เพียงพอที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉม ต่อมาฮาวิได้เสนออย่างชัดเจน โครงการประเภทนี้จำเป็นต้องนำพลังจากทางการเข้ามาประสานและผลักดัน เพื่อให้เทคโนโลยีสามารถนำไปใช้จริงและสร้างคุณค่าได้ อย่างไรก็ตามคำพูดของฮาวิเพิ่งหลุดออกมา ก็ถูกคัดค้านโดยทีมวิจัยทั้งหมด โดยเฉพาะวิกและรีดที่มีท่าทีหนักแน่นที่สุด พวกเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีหลักและผลการวิจัยของสะพานควอนตัมควรเป็นของสมาชิกหลักของทีม หากทางการเข้ามาแทรกแซง ผู้สร้างที่แท้จริงมีโอกาสสูงที่จะถูกลดบทบาท หรือแม้กระทั่งเสี่ยงที่จะถูกขับออกไปในที่สุด เปรียบเสมือนผู้คนจำได้แค่นักบินอวกาศคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ แต่ไม่มีใครถามถึงความทุ่มเทของนักวิจัยเบื้องหลัง ดังนั้นเขาไม่ต้องการให้การวิจัยที่เขาทุ่มเทหมดใจต้องสูญเปล่า สุดท้ายกลายเป็นเครื่องมือให้คนอื่นอ้างความสำเร็จ ในขณะที่สถานการณ์กำลังถึงทางตัน รีดจู่ๆก็เสนอความคิดที่ไม่มีใครคาดถึง ในเมื่อความปลอดภัยของประตูควอนตัมได้รับการยืนยันแล้ว และแคปซูลการส่งผ่านก็พร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ ทำไมพวกเขาไม่เป็นผู้สำรวจมิติอื่นกลุ่มแรกด้วยตัวเอง กระบวนการไปกลับทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ตอนนั้นเพียงแค่ทิ้งสัญลักษณ์ไว้ในมิติอื่น ก็สามารถพิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นได้ ว่าพวกเขาคือผู้สร้างความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่นี้อย่างแท้จริง ดังนั้นในคืนนั้นเอง รีดจึงโทรหาเบนที่กำลังนอนอยู่ที่บ้าน บอกให้เขามาที่นี่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เพราะในใจของรีดความสำเร็จของเขาไม่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีการสนับสนุนจากเบนในตอนแรก และแล้วไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รีดเบนวิกและจอห์นก็รวมตัวกันสำเร็จ
彼得、本、维克以及约翰成功会合，一切准备就绪后，四人同时进入传送舱。
หลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ทั้ง4คนเข้าไปในแคปซูลการส่งผ่านพร้อมกัน เริ่มต้นการทำงานจากระยะไกล หลังจากการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง
一阵剧烈的颠簸后，他们成功抵达了异次元空间。
พวกเขาเดินทางมาถึงมิติอื่นได้สำเร็จ ในโลกที่แปลกใหม่และไม่คุ้นเคยนี้
这个完全陌生的世界里弥漫着一种奇特的绿色能量。
มีพลังงานสีเขียวที่แปลกประหลาดแผ่กระจายอยู่ทั่ว หลังจากทั้ง 4คนออกมาจากแคปซูลการส่งผ่าน
四人从传送舱里出来后，
พวกเขารีบปักธงลงบนพื้นและถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นที่ระลึก
第一时间将旗帜插进地面，并拍照留念。
พวกเขาตกใจเมื่อพบว่า
他们震惊地发现，这股能量仿佛拥有自我意识，甚至会随着外界环境变动做出反应。而这股能量所孕育的未知力量，不仅藏着创造的可能，同时也埋下了后续的危机。
พลังงานนี้ดูเหมือนจะมีจิตสำนึกของตัวเอง และยังตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมภายนอก พลังงานนี้ได้ก่อกำเนิดพลังที่ไม่รู้จัก ซึ่งไม่เพียงแต่มีความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ แต่ยังแฝงไว้ด้วยวิกฤตในอนาคตเพื่อที่จะเข้าใจว่าพลังงานนี้คืออะไร
为了弄清楚这股能量到底是什么，
พวกเขาตัดสินใจปีนลงจากหน้าผา
他们决定从悬崖上爬下去，以便找到一个更好的观测视角。
เพื่อหามุมมองที่ดีกว่าสำหรับการสังเกต น่าเหลือเชื่อจริงๆ
让人难以置信的是，
สารสีเขียวเหล่านี้กลับมีปฏิกิริยาต่อการกระตุ้นทางกายภาพ
这些绿色物质竟对物理刺激也有反应，
ราวกับคลื่นประสาทที่สามารถรับรู้ได้
就像神经脉冲般可被感受到，
และไม่มีการสูญเสียพลังงานเลย
而且还没有能量损耗。
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นวิกจึงยื่นมือเข้าไป
好奇之下，维克把手伸了进去，
ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดมา
没想到下一秒，
ทุกคนตกใจจนวิ่งหนี
几人被吓得拔腿就跑，可他们好不容易顺着绳索爬上去，却被身后追来的能量再次击中。
แต่พวกเขาปีนขึ้นไปตามเชือกอย่างยากลำบาก ก็ถูกพลังงานที่ไล่ตามมาข้างหลังโจมตีอีกครั้ง วิกหลบไม่ทันและถูกเชือกแขวนอยู่กลางอากาศ
维克躲闪不及，被绳子吊在空中。
แม้ว่าริดและคนอื่นๆพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดึงเขาขึ้นมา
虽然李德几人拼命想把他拉上来，但人类的力量在这股能量面前显得是那么微不足道，最后只能眼睁睁看着维克摔下去。
แต่พลังของมนุษย์เมื่อเทียบกับพลังงานนี้ ดูเล็กน้อยจนแทบไม่มีความสำคัญ สุดท้ายทำได้เพียงมองวิกตกลงไป เมื่อเห็นว่าไม่มีทางช่วยได้อีกแล้ว
眼看已经无力回天，三人走投无路之下，只能钻进传送舱，准备返回地球。
ทั้งสามคนจนมุม จึงต้องเข้าไปในแคปซูลการส่งผ่านเพื่อเตรียมกลับสู่โลก เหมือนฟ้าฝนไม่เป็นใจ
可无论天风连夜雨，返程系统偏偏在这个时候失灵了。
ระบบการเดินทางกลับเกิดขัดข้องในช่วงเวลานี้ โชคดีที่ซูซานในห้องควบคุมเห็นเหตุการณ์นี้พอดี
好在操作室的苏珊恰好看到这一幕，他手速飞快的赶紧操作电脑，打算重载返程系统，
เธอรีบใช้คอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็ว ตั้งใจที่จะ reload ระบบการเดินทางกลับแต่พยายามหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ
结果尝试了好几遍都没有成功。
สิ่งที่ยากยิ่งกว่านั้นคือ
更棘手的是，异次元空间这边突然狂风大作，就连传送舱的门都无法正常关闭。
ในมิติอื่นเกิดลมพายุรุนแรงขึ้นอย่างฉับพลัน แม้แต่ประตูของแคปซูลการส่งผ่านก็ไม่สามารถปิดได้ตามปกติ ในช่วงเวลาที่สำคัญ ในช่วงเวลาที่คับขัน
千钧一发之际，苏珊终于成功启动
ซูซานสามารถเปิดใช้งานระบบการเดินทางกลับได้สำเร็จในที่สุด A Info สิ้นสุดการควบคุม
返程系统，
Server Beta Controller A แคปซูลการส่งผ่านกลับมาพร้อมเสียงร้องตกใจของทั้ง 3คน
传送舱在三人的惊呼声中有惊无险地回到了地球实验室。
กลับมาที่ห้องทดลองบนโลกได้อย่างปลอดภัย
巨大的冲击力将苏珊当场震晕。
แรงกระแทกมหาศาลทำให้ซูซานหมดสติทันที
彼得睁开眼时，发现本也陷入昏迷，
เมื่อริดลืมตาขึ้นเขาพบว่าเบนก็หมดสติไปเช่นกันแต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือจอห์น
而更可怕的是约翰，此时他已经被大火完全吞噬，无论彼得怎么呼喊都没有动静。
ตอนนี้เขาถูกเปลวไฟกลืนกินจนหมดสิ้น ไม่ว่าริดจะตะโกนเรียกอย่างไรก็ไม่มีการตอบสนอง
彼得拖着受伤的身躯慢慢爬向本，却被眼前的景象震惊到说不出话。
ริดลากร่างที่บาดเจ็บของเขาค่อยๆคลานไปหาเบน แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้เขาตกใจจนพูดไม่ออก
彼得被吓得当场昏迷。
ริดตกใจจนหมดสติไปทันที
等他再次恢复意识时，发现自己已经躺在了实验室。
เมื่อเขาฟื้นคืนสติอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องทดลอง
让人震惊的是，他整个身体竟然变得足足有数十米长。
สิ่งที่น่าตกใจคือร่างกายของเขาทั้งหมด กลายเป็นยาวถึงหลายสิบเมตรแต่ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้
可即便在这种情况下，彼得还是没有忘记他的朋友们。
ริดยังคงไม่ลืมเพื่อนของเขา
此刻的他还不知道，包括苏珊在内的约翰几人也都获得了完全不同的超能力。
ในตอนนี้เขายังไม่รู้ ว่าทั้งจอห์นและซูซานรวมถึงคนอื่นๆ ต่างก็ได้รับพลังเหนือธรรมชาติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
被震晕的苏珊虽然生命体征平稳，但却不受控制的时隐时现。
แม้ซูซานที่หมดสติไปจะมีสัญญาณชีพที่คงที่ แต่กลับปรากฏและหายไปอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เปลวไฟบนร่างกายของจอห์นยังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง
约翰身上的烈火仍在持续燃烧。弗兰克看着儿子剧烈挣扎的样子，脸上露出难以掩饰的悲痛。
แฟรงค์มองดูลูกชายที่กำลังดิ้นรนอย่างรุนแรง ใบหน้าของเขาเผยความเศร้าโศกที่ไม่สามารถปกปิดได้ แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
可还不等众人搞清楚怎么回事，一股强大的能量就朝他们喷涌而来。
พลังงานมหาศาลก็พุ่งเข้าหาพวกเขา ร่างกายของจอห์นสามารถปล่อยเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงกว่า1,000 องศา และยังใช้แรงผลักจากเปลวไฟเพื่อให้มีความสามารถในการบิน ในตอนนั้นเองรีดได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเบน ตอนนี้เขาแค่อยากช่วยเพื่อนออกมาให้เร็วที่สุด สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ รีดเพียงแค่หดแขนของเขาเล็กน้อย ร่างกายที่ยืดยาวหลายสิบเมตรกลับคืนสู่สภาพปกติในทันที เขาเริ่มต้นด้วยการปลดตัวล็อกที่ติดอยู่บนร่างกายของเขา จากนั้นมุ่งหน้าไปตามเสียงเรียกของเบน เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นพบเห็น รีดมุดเข้าไปในช่องระบายอากาศที่แคบ ในที่สุดก็พบในพื้นที่ที่ทรุดโทรม พบเบนที่กลายเป็นมนุษย์หิน พระเจ้า รีดเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นรอบๆ แจ้งเตือนว่าสิ่งทดสอบหมายเลข1รีดหลบหนี ในความตื่นตระหนก เขาทิ้งเพื่อนร่วมต่อสู้ไว้เบื้องหลัง เลือกที่จะหนีออกจากฐานวิจัยเพียงลำพัง ทางด้านแฟรงก์กำลังนั่งเหม่ออยู่ในห้อง โครงการประตูควอนตัมเป็นความรับผิดชอบของเขาโดยตรง ตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นักลงทุนต้องมาหาเรื่องเขาแน่ และไม่นานฮาวิก็มาหา คำถามแรกคือรีดไปไหน แฟรงค์คิดว่าพวกเขาแม้จะทำผิดพลาด แต่ก็เป็นเพียงเด็กที่ตกใจกลัว ไม่ควรถูกจับในฐานะคนแปลกแยก อย่างไรก็ตามฮาวิกลับมองว่าพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขา มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศ ดังนั้นตอนนี้จึงต้องเลือกที่จะร่วมมือกับรัฐบาล มิฉะนั้นไม่มีใครกล้ารับประกันว่าพวกเขาจะกลายเป็นอะไร ด้วยความจำใจแฟรงค์จึงต้องยอมจำนน ต่อมาวิกได้พบกับเบนที่กลายเป็นมนุษย์หิน โดยกล่าวว่ารีดได้ทิ้งเขาและหนีไปคนเดียว และพยายามโน้มน้าวให้เขาทำงานเพื่อประเทศ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะมีสภาพแบบไหน เราจะหาวิธีแก้ไขให้ได้ ด้วยเหตุนี้เบนจึงถูกโน้มน้าวสำเร็จโดยคำพูดของฮาวี เวลาผ่านไป1 ปี เบนได้เข้าร่วมสนามรบหลายครั้งในช่วงเวลานี้ ภารกิจของเขาคือการทำหน้าที่เป็นอาวุธสุดยอดของกองทัพ นอกจากเบนแล้ว จอห์นและซูซานก็ถูกกองทัพรับเข้ามาเช่นกัน รัฐบาลได้พัฒนาอุปกรณ์ชุดพิเศษสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะ เพื่อควบคุมพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้น เช่นจอห์นสามารถควบคุมการโจมตีด้วยไฟได้ตามใจ ซูซานสามารถควบคุมแสงสเปกตรัมและการหักเหินการมองเห็น ในสภาวะที่มีสมาธิอย่างสูง เธอยังสามารถทำให้วัตถุอื่นๆกลายเป็นล่องหนได้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบผ่านการวิจัย พลังเหล่านี้ล้วนมาจากสถานที่เดียวกัน มิติอื่นที่เรียกว่าดาวศูนย์ นั่นหมายความว่าสถานที่แห่งนี้ยังมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงความสามารถทางการทหารของประเทศ ดังนั้นฮาวิจึงร่วมมือกับกองทัพ เริ่มผลักดันโครงการที่เรียกว่าประตูควอนตัมหมายเลข2วางแผนที่จะส่งกองทัพเข้าสู่มิติอื่น เพื่อให้ทหารได้รับการเสริมพลังงาน โดยใช้สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการทหารของโลกในปัจจุบัน เพื่อบรรลุความทะเยอทะยานในการครองโลก ในขณะเดียวกัน จอห์นกำลังสวมชุดรบที่ออกแบบพิเศษเพื่อฝึกบิน ระหว่างนั้นเขายังสามารถทำลายเครื่องบินเป้าหมายได้หลายลำ หลังจากกลับมาที่ฐาน เจ้าหน้าที่ประกาศว่าผลการฝึกของเขาทำลายสถิติอีกครั้ง แต่จอห์นกลับคิดว่าเขาสามารถทำได้เร็วกว่านี้ ทางด้านซูซานก็กำลังพยายามฝึกการทรงตัว เธอเคยคิดมาตลอดว่ากองทัพต้องการรักษาพวกเธอ เพื่อที่พวกเธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่เธอไม่รู้เลยว่าตัวเองได้กลายเป็นสิ่งทดสอบในห้องทดลองไปแล้ว หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกกองทัพใช้ประโยชน์ ในตอนนี้ฮาวิกำลังพาผู้บริหารระดับสูงของกองทัพเยี่ยมชมฐาน วันนี้ตัวเอกคืออุปกรณ์สะพานควอนตัมหมายเลข 2 ผู้บริหารระดับสูงต้องการให้แฟรงค์และทีมเร่งความคืบหน้า เพื่อที่จะสามารถส่งกองทัพเข้าสู่มิติอื่นได้โดยเร็วที่สุด แต่พวกเขากลับเผชิญกับปัญหาที่แก้ไขได้ยาก สะพานควอนตัมหมายเลข 1ในตอนแรก เป็นผลลัพธ์จากการวิจัยร่วมกันระหว่างรีดและวิก แต่ตอนนี้ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ที่ฐาน แฟรงค์เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถทำโครงการนี้ให้สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ในขณะเดียวกันกองทัพยังต้องการให้ไม่ใช่แค่เบน แต่จอห์นก็ถูกส่งไปยังสนามรบด้วย และสิ่งเดียวที่สามารถหยุดสถานการณ์นี้ได้ คือการเร่งสร้างสะพานควอนตัมให้เสร็จและรักษาจอห์น ด้วยเหตุนี้แฟรงค์จึงตั้งใจไปหาซูซาน เพื่อขอให้เธอช่วยตามหารีดกลับมา แต่ซูซานกลับมองว่ารีดเป็นคนขี้ขลาดที่หนีไป ตอนนั้นพวกเขาทุกคนหนีไปกันเอง ตอนนี้ยิ่งไม่มีทางกลับมาร่วมโครงการประตูควอนตัมอีก แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ มีเพียงการรีบตามหารีดเพื่อเปิดประตูควอนตัมอีกครั้ง ถึงจะมีโอกาสหาวิธีรักษาและยุติเรื่องทั้งหมดนี้ สุดท้ายด้วยการโน้มน้าวอย่างหนักของแฟรงค์ ซูซานในที่สุดก็ยอมช่วยตามหารีด ทีมเทคนิค SOS ที่ติดตามข้อมูลเมื่อ 3 เดือนก่อน รีดเคยเข้าสู่ระบบบัญชีอีเมลที่ปานามา และจากประวัติการท่องอินเทอร์เน็ตของเขา ซูซานพบว่าเขาซื้อเศษโลหะเป็นชุดๆ ไม่เพียงเท่านั้น รีดยังดูเหมือนกำลังตามหาตัวเบนคนหิน
石头人本的踪迹。
ซูซานเคยคิดว่าเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้อีกแล้ว ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะหนีไปในตอนนั้น ทำไมถึงยังคงให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ ในขณะเดียวกันบริเวณใกล้ๆปานามา รีดใช้เงิน 15 ดอลลาร์ซื้อสลักนิรภัย
下一个安全栓。
สถานที่ที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้ห่างไกลจากความวุ่นวาย มีน้อยคนที่จะสามารถหากระท่อมร้างแห่งนี้เจอ ภายในเหมือนกับโรงรถในวัยเด็กของเขา เต็มไปด้วยอุปกรณ์ทดลองหลากหลายชนิด ที่แท้รีดหนีออกมาจากสถาบันวิจัย และได้ทำการวิจัยชุดรบที่เป็นของเขาเอง หวังว่าสักวันเราจะสามารถช่วยเบนออกมาจากที่นั่นได้ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ซูซานได้จับตาดูเขาจากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร วันนั้นรีดเพิ่งเข้าเว็บไซต์ที่ UIP ของเขาถูกซูซานและคนอื่นๆดักจับได้สำเร็จ จากนั้นฮาวิก็นำคนไปหาเบน และบอกว่าทางกองทัพได้เตรียมภารกิจใหม่ให้เขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของภารกิจนี้คือเพื่อนสนิทของเขารีด ที่นี่รีดกำลังซ่อมรถอยู่หน้าบ้าน ทันใดนั้นอุปกรณ์ข้างๆ ก็ส่งเสียงเตือนที่แสบแก้วหู เขารู้ตัวแล้วว่ากำลังถูกทหารจับตามอง ดังนั้นเขาไม่คิดอะไรเลยรีบวิ่งเข้าไปในป่าโดยตรง ใครจะคิดว่าเพิ่งวิ่งออกไปได้ไม่ไกล ก็ถูกทหารที่ลงมาจากฟ้าขวางเอาไว้ โชคดีที่รีดตอบสนองได้รวดเร็ว เขายืดแขนยาวออกไป 40 เมตรทันที แล้วโยนทหารที่อยู่ตรงหน้าไปติดบนต้นไม้ ด้วยพลังเหนือธรรมชาติที่เขามี รีดสามารถจัดการทหารทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเองเพื่อนเก่าอย่างเบนก็ลงมาจากฟ้า ที่แท้นายซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาตลอด ทำไม ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเอง นั่นก็ไม่ผิดหรอก รีดจึงถูกเบนจับตัวขึ้นเครื่องบินและพาไปทันที ฮีโร่ เขารู้สึกเสียใจอย่างมากเกี่ยวกับการหลบหนีของตัวเองก่อนหน้านี้ แต่รีดให้คำมั่นสัญญากับเบน ว่าเขาจะหาวิธีรักษาทุกคนให้ได้ แต่ถึงแม้ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกันมาก่อน เบนที่เคยผ่านการถูกหักหลังมาก็ยากที่จะสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ ไม่นานหลังจากนั้นรีดก็ถูกพาตัวกลับไปยังฐานทัพของกองทัพสำเร็จ เมื่อซูซานทราบข่าวเธอก็รีบมาหาเขาทันที เธอบอกว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะไม่มีทางเลือก เพราะพวกเขาต้องการให้รีดช่วยปรับปรุงประตูควอนตัม มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะป้องกันไม่ให้ถูกกองทัพใช้ประโยชน์ต่อไป ในเมื่ออดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แต่เราสามารถพยายามเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ หลังจากพูดจบรีดก็ถูกพาตัวไปยังฐานโครงการประตูควอนตัม ไม่นานหลังจากนั้นแฟรงก์ก็มาถึงสถานที่ รีดได้ทำการปรับเปลี่ยนข้อมูลโครงการบางส่วน เป้าหมายร่วมกันของพวกเขาทั้งสองคน จริง ๆ แล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขา แต่จอห์นดูเหมือนจะสนุกกับสถานะนี้ ก่อนที่รีดจะปรับข้อมูลให้เรียบร้อย แฟรงค์ตั้งใจไปพูดคุยกับจอห์นบอกว่าพวกเขาจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ในเร็วๆนี้ แต่จอห์นไม่ยอมรับความคิดของเขา เพราะในตอนแรกแฟรงค์เป็นคนบังคับให้เขามาช่วยงานในห้องทดลอง ตอนนี้เขากลับมีพลังเหนือธรรมชาติ โดยไม่คาดคิด ทำไมเขาต้องปล่อยให้คนอื่นควบคุมชีวิตเขาต่อไป หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กองทัพเตรียมเปิดใช้งานการส่งผ่านสะพานควอนตัมอีกครั้ง ตั้งใจจะส่งทหารบางคนไปยังมิติอื่น ทันใดนั้นแสงจ้าก็พุ่งเข้ามา NPC 202 และพวกเขาก็ถูกส่งผ่านไปสำเร็จ จากภาพที่ส่งกลับมาจากสถานที่นั้น รีดประหลาดใจที่พบว่าภูมิประเทศที่นั่นเปลี่ยนไป ฮาวิสั่งการทหารทันทีหลังจากได้ยิน เก็บตัวอย่างเพื่อทำการตรวจสอบธาตุและธรณีวิทยา ในขณะนั้นเอง สมาชิกทีมจับสัญญาณความร้อนจากระยะหลายกิโลเมตรได้อย่างกระทันหัน หรือว่าที่นี่มีคนอื่นนอกจากพวกเขา สิ่งสำคัญที่สุดคือมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาพวกเขา สมาชิกทีมถือเครื่องตรวจจับและค่อยๆเข้าไปใกล้ เมื่อระยะทางค่อยๆลดลง พวกเขาพบว่าภาพที่เห็นมีลักษณะคล้ายมนุษย์ และรอบๆยังมีธาตุจากต่างดาวบางอย่าง ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจของทุกคน เงาร่างที่คุ้นเคยค่อยๆเดินเข้าหาสมาชิกทีม ดูจากลักษณะของเขาน่าจะได้รับบาดเจ็บ เมื่อฮาวิเห็นดังนั้นเขาสั่งยุติภารกิจทันที และสั่งให้ทีมพาคนผู้นี้กลับมายังโลก ขณะที่เปลหามออกมาจากประตูการส่งผ่าน ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ใครจะคาดคิดว่าวิกที่เคยตกลงไปในพลังงานสีเขียว หลังจากผ่านไป1 ปีจะสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย และพลังเหนือธรรมชาติแบบใดจะตื่นขึ้นในตัวเขาอีกล่ะ ฮาวิสั่งให้คนอื่นอยู่ประจำตำแหน่งห้ามออกไปไหน ส่วนตัวเขาเองพาคนบางส่วนเข้าไปในห้องทดลอง ตอนนี้วิกดูไม่เหมือนตัวเขาในอดีตอีกต่อไป ร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะหลอมรวมกับชุดป้องกัน ผิวของเขาก็กลายเป็นสีเทาเข้มที่มีลักษณะเหมือนโลหะ ฮาวิถามด้วยความสงสัยว่าเขารอดมาได้อย่างไร ใครจะคิดว่าคำพูดต่อมาของอีกฝ่าย กลับทำให้ฮาวิเสียใจทันทีที่ถามคำถามนี้ออกไป สถานที่แห่งนั้นช่วยให้ฉันรอดชีวิตมาได้ และมอบพลังให้กับฉัน เป็นพลังที่คนอย่างเธอไม่มีวันจะครอบครองได้ เพียงพริบตาเดียวฮาวิก็ถูกจัดการในทันที วิกไม่ใช่อัจฉริยะที่เคยกระหายการพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป เมื่อเขาเห็นผลงานวิจัยของตัวเองถูกคนอื่นยึดครอง เขากลายเป็นด็อกเตอร์แห่งการทำลายล้างที่มีแต่ความแค้นในใจ สัญญาณเตือนภัยสีแดงดังขึ้นทั่วทั้งฐาน เตือนทุกคนให้อพยพออกจากทางออกที่ใกล้ที่สุดทันที ซูซานและพวกเขาก็ได้ยินสัญญาณเตือนภัยเช่นกัน แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า วิกที่เคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขา ตอนนี้กลับก่อเหตุสังหารหมู่ในฐานทดลอง เมื่อรีดและคนอื่นๆได้ยินเสียงและรีบไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาเห็นเพียงร่างไร้วิญญาณนับสิบที่นอนอยู่บนพื้น ท่ามกลางความวุ่นวายจอลงมืออย่างกระทันหัน เกือบทำร้ายซูซานที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน สิ่งที่พวกเขากังวลที่สุดในตอนนี้คือแฟรงค์ เพราะท้ายที่สุดแล้วโครงการประตูควอนตัมในช่วงหลังอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเขาโดยสมบูรณ์ โชคดีที่วิกยังคงนึกถึงความสัมพันธ์ในอดีต และไม่ได้ลงมือทำร้ายแฟรงค์ที่ขัดขวางเขา เพียงแค่บอกว่าเขาจะกลับไปยังบ้านในมิติอื่น ขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือด จอห์นและซูซานก็รีบเข้ามาขัดขวางเขา แต่วิกกลับบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว โลกกำลังจะถูกทำลายในไม่ช้า
让人没想到的是，他最后还是出手杀了弗兰克，紧接着头也不回的走进量子传送门。
สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ สุดท้ายเขาก็ลงมือฆ่าแฟรงค์ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในประตูส่งผ่านควอนตัมโดยไม่หันกลับมา
李德见状毫不犹豫冲了过去，却被对方强大的能量当场击飞。
เมื่อริดเห็นดังนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปโดยไม่ลังเล แต่กลับถูกพลังอันมหาศาลของอีกฝ่ายโจมตีจนกระเด็นออกไปทันที
更恐怖的是，维克强行启动传送舱，导致系统超负荷运载后直接失控。如果一直停不下来的话，量子门就会制造出黑洞，将整个地球吞噬。
ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือวิกบังคับเปิดใช้งานแคปซูลการส่งผ่าน ส่งผลให้ระบบทำงานเกินขีดจำกัดและควบคุมไม่ได้ หากไม่สามารถหยุดได้ ประตูควอนตัมจะสร้างหลุมดำและกลืนกินโลกทั้งใบ ในขณะเดียวกันในมิติอื่น
而此时的异次元空间内，维克脚下的石头突然拔地而起，就像孙悟空的金箍棒一样直冲天际。巨大的能量将基地瞬间撕碎，不等几人反应过来，
หินใต้เท้าของวิกจู่ๆก็พุ่งขึ้นจากพื้น เหมือนกระบองวิเศษของซุนหงอคงที่พุ่งตรงขึ้นฟ้า พลังงานมหาศาลทำลายฐานทัพในพริบตา ยังไม่ทันที่พวกเขาจะตั้งตัว พวกเขาก็ถูกดึงเข้าสู่มิติอื่น
他们就都被拉到了异次元空间内。
ทั้งสี่คนเพิ่งยืนได้มั่นคง
四人刚站稳，就看到维克站在光柱下吸收能量，他们必须阻止对方，否则地球就真的没救。
ก็เห็นวิกยืนอยู่ใต้เสาแสงและดูดซับพลังงาน พวกเขาต้องหยุดวิกให้ได้ ไม่เช่นนั้นโลกจะไม่มีทางรอด จอห์นพุ่งเข้าไปโดยไม่คิด
约翰想都没想，直接冲了上去，
แต่ยังไม่ทันได้ลงมือ
结果还没等出手，就被对方操纵的石块当场击中倒地。
ก็ถูกก้อนหินที่วิกควบคุมโจมตีจนล้มลงทันที ทันใดนั้นเบนก็ออกโรงโจมตีอย่างเด็ดขาดแต่สุดท้ายผลลัพธ์กลับเลวร้ายยิ่งกว่าจอห์น
紧接着本也果断出击，可最后的下场却比约翰还要惨。
ขณะนี้โลกกำลังถูกกลืนกินทีละนิด
此时地球正在被一点点吞噬，街道撕裂，高楼瞬间倒塌，
ถนนถูกฉีกขาดตึกสูงพังทลายลงในพริบตา ผู้คนมากมายกรีดร้องด้วยความสิ้นหวังและพยายามหนีเอาชีวิตรอด
无数人在绝望的尖叫中拼命奔逃。
พวกเขาไม่รู้เลยว่าแม้จะหลบลงไปในโพรงดินก็ไร้ประโยชน์
他们哪里知道，就算钻进地洞也无济于事。
จากนั้นวิกก็ใช้พลังงานก่อให้เกิดพายุทราย
随后，维克又用能量掀起沙尘，逼迫隐身的苏珊现身，并将其击倒。
บังคับให้ซูซานที่ล่องหนปรากฏตัวและล้มเธอลง ริดตั้งใจจะเกลี้ยกล่อมให้อีกฝ่ายหยุดมือ
彼得本想劝阻对方停手，谁料话音刚落，就被维克释放的特殊能量波控制，整个身体瘫软在地，无法动弹。
แต่ใครจะคาดคิดว่าเพียงคำพูดจบลง ก็ถูกคลื่นพลังงานพิเศษที่วิกปล่อยออกมาควบคุม ร่างกายทั้งตัวอ่อนแรงล้มลงกับพื้นไม่สามารถขยับได้ ในขณะที่อีกฝ่ายเตรียมจะโจมตีครั้งสุดท้ายที่อาจถึงตาย
就在对方准备给予众人致命一击时，李德率先挣脱束缚，发起反击。
รีดเป็นคนแรกที่หลุดพ้นจากการควบคุมและเริ่มตอบโต้ ที่แท้สภาพแวดล้อมพลังงานที่นี่ไม่ได้ส่งผลต่อวิกเพียงคนเดียว
原来这里的能量环境不仅影响着维克，
ในขณะเดียวกันก็เพิ่มพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขาทั้งสี่คน
同时也增强了他们四人的超能力。
เขาใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายเหวี่ยงวิกลงสู่พื้น
他利用身体的延展性将维克扔向地面，为其他伙伴争取了喘息时机。
เพื่อให้โอกาสเพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้พักหายใจ เบนหลุดพ้นจากการถูกหินพันธนาการ
本挣脱岩石束缚后，搬起数吨重的巨石，狠狠砸向维克。
ยกก้อนหินขนาดหลายตันขึ้นแล้วทุ่มใส่วิกอย่างแรง จากนั้นจอห์นจุดไฟขึ้นอีกครั้ง
紧接着，约翰重新点燃火焰，化作火球反扑冲向对方，吸引其注意力。
กลายเป็นลูกไฟพุ่งเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามซ้ำๆเพื่อดึงดูดความสนใจ ในช่วงจังหวะนี้เป็นมนุษย์หินลงมืออีกครั้ง
趁此间隙，石头人们再次出手。
รับหมัดของฉันไป ในที่สุดด้วยแรงดูดมหาศาลของหลุมดำและการผลักดันของทั้งสี่คน
最终，在黑洞的强大吸力和四人推动下，
วิกถูกดูดเข้าไปในวังวนพลังงานอย่างสมบูรณ์
维克被彻底卷入能量漩涡。苏珊见状，立刻制造出能量护盾，将几人包裹其中，成功带回地球。
ซูซานเห็นดังนั้นจึงสร้างเกราะพลังงานขึ้นทันที ห่อหุ้มทุกคนไว้ในนั้นและพากลับมายังโลกได้สำเร็จ หลุมดำค่อยๆปิดลงพร้อมกับที่ทุกคนกลับมายังพื้นโลก
黑洞也随着几人落地，逐渐闭合。
หลังจากวิกฤตสิ้นสุดลง
危机结束后，军方想把四人软禁起来继续当武器，
กองทัพต้องการกักตัวทั้งสี่คนไว้เพื่อใช้เป็นอาวุธต่อไป แต่ครั้งนี้พวกเขากลับปฏิเสธอย่างเด็ดขาด
但这次他们却果断拒绝了，因为量子门的核心数据只有几人知道。
เพราะข้อมูลหลักของประตูควอนตัมนั้น มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ สุดท้ายพวกเขาใช้สิ่งนี้เป็นเงื่อนไขในการเจรจา
最终，他们以此作为谈判条件，成功获得不受官方监管的权限。
และประสบความสำเร็จในการได้รับสิทธิ์ที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของทางการ รัฐบาลยังมอบชั้นดาดฟ้าของอาคารบัตเตอร์ให้พวกเขา
政府还为他们提供了巴克斯特的顶楼，四人在这里建立了专属实验室。
ทั้งสี่คนได้สร้างห้องทดลองเฉพาะของพวกเขาที่นี่ ในตอนท้ายของภาพยนตร์พวกเขายืนอยู่บนดาดฟ้าของอาคาร
电影最后，他们站在大厦顶楼，将历经磨难的小队正式命名为神奇四侠。
และตั้งชื่อทีมที่ผ่านความยากลำบากนี้อย่างเป็นทางการว่า สี่มหัศจรรย์ ในอนาคตยังมีความท้าทายอีกมากมายรอพวกเขาอยู่
未来还有更多挑战在等着他们。
เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้
故事到这里就结束了，感兴趣的朋友可以看一下原片《神奇四侠2015》。
เพื่อนๆที่สนใจสามารถรับชมภาพยนตร์ต้นฉบับ สี่มหัศจรรย์ปี 2015 ได้ หากชอบวิดีโอนี้
如果喜欢这期视频，不妨点赞、评论加订阅，
อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตาม แล้วพบกันใหม่
更多精彩影片，让我们下期再见。
ในวิดีโอที่น่าสนใจครั้งต่อไป